จุดตรวจฉี่
ว่าไงครับ
มีกรอกอะไรพี่เอกสารพบอะไรครับ
พบอะไรครับ
พรบอะไร
อ๋อ ก็สุ่มตรวจพรบ เกี่ยวกับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับ
ไอ้พี่เป็นคนขับหรือคนอะไรเนี่ย
แล้วก็
ผู้โดยสารครับ
ผู้โดยสารตรวจได้ด้วยเหรอ
ผู้โดยสารก็สุ่มตรวจด้วยครับ
มันมีกฎหมายข้อไหนอ่ะ
สุ่มตรวจด้วยครับ
ฮะ
เดี๋ยวพบกับสารวัตร หัวหน้าด่านแล้วกันครับ
กล้องพี่เปิดป่ะ
เปิดครับเดี๋ยว
ฮะ
พบหัวหน้าด่าน
เป็น
แล้วผมก็จะมาตรวจ
พบหัวหน้าด่านด้วยกัน
พี่เป็นอะไรเป็นคนขับหรือเป็นอะไร
แล้วกัน
ผมก็ ขึ้นมาก็ลูกชาย เป็นผู้โดยสาร
ผู้โดยสารคุณจะไปตรวจจับตร
โอเคครับ
วจเขาไม่ได้หรอครับเขาเป็นผู้โดยสาร
ครับครับครับ สุ่มตรวจครับสุ่มตรวจ
จะสุ่มได้ไงพี่ต้องมีเหตุก่อน ตรวจฉี่ครับ
อันนี้บัตรใครครับ
ต้องมีเหตุก่อนพี่จะไปสุ่มตรวจเขาไม่ได้หรอก
ครับผมว่า
ใช่ครับ
อันนี้บัตรใคร
เขายังไม่มีเหตุเลย
รถไหนรถนี้เหรอ
เขายังไม่มีเหตุเลยพี่ไปตรวจฉี่เขาอ่ะไปเลย
เดี๋ยวพบ หัวหน้าด่านมาผมแล้วกัน
เขายังไม่มีเหตุเลยคุณจะไปตรวจฉี่เขาได้ไง
ต้องแจ้งเหตุอันควรเชื่อก่อนนะครับต้องทำบันทึกด้วยนะครับ
ต้องแจ้งเหตุเขาก่อน ตายแล้ว
เดี๋ยวหัวหน้าด่านผมมา
สมุดบันทึกการอยู่
ใครหัวหน้าด่านนะครับ
หัวหน้าแต่ไม่อยู่เหรอคะ
ไหนครับ
อยู่ครับอยู่
อยู่เหรอคะ
ฉี่มันมีค่าขนาดนั้นเหรอ
เราไม่จ้างด่านกดฉี่กันให้กดขันวินัยกดยากดค้นยาเสพติดเนี่ยเต็ม
เอาทำไมเลิกเร็วจังอะ
ตะกร้าเลย แล้วจะเก็บทำไมครับคุณทำต่อเลยผมจะอยากเห็น
เดี๋ยวหัวหน้าด่าน เดี๋ยวหัวหน้าด่านครับ
หัวหน้าด่านไปเรียกมา
หัวหน้าด่านก็อยู่ที่ด่าน
ทำอะไรกันนี่ทำอะไร
โอเคนี่บันทึกครับมีบันทึก
ท่านเป็นพนักงานปปสไหม
บันทึกอะไรผมเห็นคุณยังไม่บันทึกเลย
มีหัวหน้าครับหัวหน้า
ใครมีบัตรปปส
มีครับมี
อยู่ไหนอ่ะ
เจ้าหน้าที่ตรวจวัดแอลกอฮอล์แต่พากันมานั่งตรวจฉี่
ครับ
พวกท่านทำไมพากันทำอย่างนี้อ่ะ
นี่ไงครับ
ท่านบอกมีอำนาจไหนอำนาจอะไรครับ
นี่ครับเครื่องตรวจวัดแอลกอฮอล์
มันไม่มีใครวัดแอลกอฮอล์อันนี้มันกลางวันแสกๆ
มีครับเดี๋ยว ผมเชิญตรงนี้แล้วกัน
คุณไปกดฉี่ชาวบ้านเขาอ่ะ
โอ้โห
แล้วมันไม่อยู่ที่ด่านนะครับแล้วเลิกทำไมคำต่อเลย
เดี๋ยว ผมจะพาพบพนักงานสอบสวน
คำต่อเลยคำต่อเลย
ทำไมเลิกเร็วจังอ่ะ
เดี๋ยวผมพา
แล้วคิดว่ากดยาเสพติดถูกต้องกดฉี่ได้กดทำเลยจะจับเข้าโรงพักทำไมอ่ะ
ดู
หนีเข้าทำไมโรงพักอ่ะ
ทั้งคนทั้งผู้โดยสารทั้งผู้โดยสารทั้งคนขี่ทั้งคน
คุณเอาผู้โดยสารมากดฉี่ได้เหรอ
พวกคุณทำอะไรกัน
ฮะ แล้วคุณคำตอบคุณจะหนีเข้าโรงพักทำไม
สถานีตำรวจภูธรวังตะเข็
เนี่ยหน้าบุคคลเลยสถานีตำรวจเลยเนี่ย
โอ้โหรีบเก็บอย่างเร็วเลย
อย่าไปโกรธแล้วอ่ะไปแล้ว
ไปเรียกมาไปเรียกมาไปเรียกมา
ไปเรียกมาครับเอาคนไหนมีบัตรมา
ไปเรียกผู้บังคับบัญชามาเลย เอาที่มีอำนาจ
แล้วคุณจะหนีทำไม
มาใครอยากตอบมา
เนี่ยหน้าสภ.เลยแท้ๆเลยเนี่ย
เรียกเยอะๆมา
ตายแล้ว มาโกรธขี่ชาวบ้านโกรธขี่คนซ้อน คนนั่ง เฮ้ยมันคืออะไรอ่ะ แล้วหนีทำไมครับเก็บหนีทำไม จะเก็บหนีทำไมคำขู่อ่ะ
ใส่ชุดตรวจวัดแอลกอฮอล์
บอกมีอำนาจกดฉี่อำนาจอะไรอ่ะครับ
เอาพวกท่านมีหน้าที่ตรวจฉี่เหรอ
คำก่อสิคำโคคำก่อเลย
มีหน้าที่ตรวจฉี่ประชาชนเหรอ
เนี่ยครับ
เฮ้ย เขาให้พวกคุณอำนวยการ
ที่ป้อมเลยครับ อะไรมากดฉี่คนซ้อน คนนั่ง ใช้พรบอะไรบอกมีพรบอะไรอะครับ เนี่ย เขาเดินเข้าสอนอหมดเลยคืออะไรอะครับ เนี่ยมีป้ายแค่นี้ครับป้ายเดียว เนี่ยกดฉี่ชาวบ้านเนี่ยกลวยเคยก็ไม่มีเนี่ยมีป้ายแค่เดียว
พันตำรวจโทเกรียงศักดิ์
เนี่ย
ดีธรรมนะครับ
เกียงศักดิ์อยู่ไหมครับไหนผู้คุมด่านนะครับเนี่ย หัวหน้าด่านก็ไม่อยู่
พันตำรวจโทเกรียง
มีป้ายอันเดียวเนี่ย
เป็นหัวหน้า
กล้อง body camera ก็ไปเปิดกันมีมั่งไม่มีน่ะ
ไหนมีกล้องกันไหมนั่นน่ะ
กล้องไม่มีกันเลย
ไม่มีกล้องกันสักคนเลยนะ body camera อยู่ไหนอ่ะ
เนี่ย body camera มีไหมล่ะไม่มี ไปยิน
ไอ้วังตะเข้นี่ขึ้นนครราชสีมาเหรอ
เรียกผู้โดยสารกดฉี่ คืออะไรครับ
เอานี่เนี่ยพจวนครราชสีมาเนี่ย
มายังไง
อ้าว
เอ้า
แล้วนี่แล้วปจวเนี่ยนครราชสีมา
ทำไมเป็นเสื้อนครราชสีมาล่ะ
คืออะไรครับ
ไม่เสื้อเป็นพจวนครราชสีมา
คำโคกลงมาคำก่อนเลย
อ้าวเฮ้ยมันคืออะไรอ่ะ มาเก็บป้ายก่อนมาเก็บป้ายก่อนเดี๋ยวรถชน
ป้ายไม่เก็บเนี่ยรถชนโอ้ตายแล้ว ป้ายอยู่กลางถนนเนี่ยไม่เก็บไปแล้วแตกแล้ว
ตัดหนีหมดคูณไปโยนขึ้นข้างถนนแต่ป้ายไม่เก็บ
ผิดพรบทางหลวงนะครับ ผมบอกไว้ก่อนเนี่ย
เนี่ยแล้วป้ายไม่เก็บเนี่ย
เก็บกลวยโยนเข้าข้างทาง
ทางม้าลายเนี่ย
แต่ป้ายไม่เก็บ เฮ้ย
แตกไปแล้วครับ
ทำไมกันอ่ะ
ป้ายไม่เก็บด้วย
โอ้โหดูดิ
พันตำรวจโท เกียงศักดิ์
ผู้คุมด่านก็ไม่อยู่
ป้ากันเอากลวยเก็บ
เกียงศักดิ์
แต่ป้ายเอามาตั้งไว้กลางถนนไม่มีตำรวจอยู่สักคน เดินหนีหมดแล้ว
เดินเข้าสอนอไปแล้ว
นู่นเอากลวย
หาผู้กำกับดูแลหน่อยนะครับลูกน้องท่านเนี่ย
ไม่เก็บป้าย
ฝากถึงผู้การ
ตำรวจ
ผู้การด้วยครับชัยภูมิเนี่ย
ทำ ไม่อยู่ที่ด่านนะครับผมบอกไว้ว่า
โน่นขับมอไซค์หนีไปแล้วโน่น
ดู เอาป้ายทิ้งไว้
ป้ายทิ้งไว้ผู้คุมด่านก็ไม่อยู่ เนี่ยรถวิ่งไปวิ่งมาเนี่ย
มาเก็บป้ายด้วยมาเก็บป้ายด้วย
อะไร
โอ้โหพี่นุ่มพี่นุ่มเดี๋ยวรถชน
เขาคนนั่งเขาบอกเขาคนนั่งเขาไปกดฉี่ บอกมีบัตรไหนครับบัตรเข้าไปนอนหมดเลยเข้าไปสอนอมาแล้ว เนี่ย ทั้งเป่าทั้งกดฉี่เนี่ยเครื่องเป่าก็มี กดฉี่ก็มี เนี่ย ทั้งนั้นเลย น้ำมีให้กินด้วยเนี่ยใครฉี่ไม่ออกเนี่ยมีน้ำให้กินด้วย มีน้ำให้กินด้วย
ว่าจะตรวจซะหน่อยตรวจเยี่ยวเนี่ย
มีน้ำบริการด้วย
มีน้ำบริการหนุกเต็มเลยน่ะ
มี โอ้โหคนกองเพียบเลยเก็บไม่ทันอ่ะ
ครึ่งถังอ่ะ อย่าไม่ทัน
นะท่านผู้ชมครับดูเลยนะฮะ
เนี่ยครึ่งถังเลยเนี่ย มากดจอเลยมาเร็วๆคำขู่มาคำครับคำต่อ
เห็นไหมครับท่านผู้ชมครับนี่เลยนะฮะ ยังเก็บไม่หมดยังเก็บไม่หมด
เนี่ยดูดิ
เนี่ย
เนี่ย
มีทั้งฉี่ทั้งเยี่ยว มีทั้งขวดปัสสาวะ
ดูเนี่ยอะไรเนี่ย
เก็บของเลยครับเก็บเลยครับหลักฐาน
เนี่ยคุณไม่มีอำนาจอะคุณเอาเรียกผู้โดยสารมาตรวจฉี่อะ
นะ นี่จริงอุปกรณ์พวกนี้ต้องเบิกมาจากศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์นะครับ
อ้าวหล่นไปแล้วเนาะ
เก็บไหมเก็บไหม
ตายแล้ว
นะ เนี่ยดูนะฮะ
เนี่ยถ้วยน้ำจิ้มหล่นเนี่ย
พันตำรวจโทเกียรติศักดิ์
เก็บไม่ถูกแล้วหล่นหมดแล้วหลอดเลยเป่าเนี่ย
นี่ฮะข้างในนะฮะ เห็นไหมฮะข้างในนะฮะ
เต็มเลย
พาไปตรวจฉี่เต็มป้อมเลย เอ้าไหนบอกว่ามีอำนาจทำไมไม่ตรวจต่อ
คำสั่งฮะคำสั่งใครไม่รู้นะ
ท่านบอกมีอำนาจดูดิเก็บจนล้นนี่เป่าเครื่อง
ว่า ใครมีอำนาจอะไรนะฮะ
กระจุยหมด เนี่ย
เก็บ
เก็บอุปกรณ์ล้นหมดแล้ว
อุปกรณ์ก็หล่นเกลื่อนเลยครับเนี่ยดูให้ดี
แตกกระเจิงเลยครับไปหมดเลย
ที่โรงพัก
ดูเลยครับท่านผู้ชม
ป้อม นะครับ แล้วอุปกรณ์ตรวจฉี่
บอกใช้พรบอะไร
หมดเลยครับหมดเลย
น้ำจิ้มนะครับ
เนี่ย
เหมือนกัน
การตรวจปัสสาวะนะครับอันนี้ก็เป็น
โอ้โห
ดูในกระก้าเต็มเลยเนี่ยโอ้ยทั้งถุงทั้งฉี่
ท็อปฮิตเลยฮะท็อปฮิตเลยฮะ
แล้วมีการบอกว่าตรวจวัดแอลกอฮอล์แต่เรียกเข้ามาตรวจฉี่
เนี่ยยืนเข้าแถวเต็มเลยเมื่อกี้เนี่ย
เป็นไง
เป็นไงครับเนี่ยครับ
หน้าโรงเรียนด้วยนะครับ
อ่ะเดี๋ยวถ้วยนี้
หน้าสอนอ
หน้าสอนอเลยเต็ม
ดูถ้วย โอ้โห
นี่ครับอุปกรณ์
สพสพ
นู่นสอนออยู่นู่นนะนู่น
สน สพสพ
นู่น
หน้าสภนะครับ
ทิ้ง หมดเลย
พากันวิ่งเข้าสภ.หาย
ยังมีฉี่
ทุกคนถามไม่มีใครพูด
ใหม่ๆเลยนะเห็นไหมฮะ
สุดยอด
นี่ อันนี้เป็นใบปริ้นสลิปแอลกอฮอล์นะครับ
ใช่ใช่
แต่ไม่มีการเป่านะเรียกมาตรวจฉี่อย่างเดียวนะครับ
เก็บไม่ทันครับหล่นเกลื่อนกลาดเลยครับ
ล้น
รีบจัด
เก็บ รีบจัดล้นไงนี่ล้นเต็มไปหมด
นู่นเหลือแต่ถ้วย ในถังขยะเกือบเต็ม
จังหวัดชัยภูมินะครับ
เราเข้ามาเมื่อกี้ 5-6 คนเรียกเข้ามาตรวจฉี่ทั้งนั้นเลยครับ
โอ้โห ถามว่าเป็นไงผู้โดยสารเอ้าผู้โดยสารมันจะฉี่เขาได้ไงไปเรียกเขาได้ไงโอ้
โอ้โหสภ. วังตะเข้นี่
วังตะเข้
วังตะเข้
เนี่ยสภ.วังตะเข้ หนีเข้าป้อมไอ้หนีเข้าสอนอเลยครับ
โอ้โห ใหญ่วิ่งเข้าสอนพอหาย
นี่ผมต้องวิ่งไปเก็บเองนู่นน่ะป้าย
ป้ายทิ้งไว้กลางถนน
ทิ้งไว้ข้างถนน
ไม่มีใครกล้าเก็บเก็บแต่กลวยออกไม่มีใครกล้าเก็บป้ายผมเข็นให้นะเดี๋ยวรถชนเดี๋ยวรถชนป้ายเสียหาย
ใช่ นี่ถนนเป็นเลนสวนด้วยมันแคบ
สุดยอด
โอ้ครับผู้กำกับสภ.วังตะเข้ หน้าโรงพักท่านเลย สุดยอดนะครับ อ่ะ ฝากผู้บังคับบัญชา นะครับฝากผู้บังคับการจังหวัดชัยภูมิ นะ ผมเชื่อว่าสภ.วังตะเข้
เนี่ยฝากผู้กำกับด้วยครับเนี่ย
เนี่ยน่าจะขึ้นกับชัยภูมิ
คำคุกจะหนีทำไมอะครับ
แต่มีนายสิบคนนี้ใส่เสื้อกันแอลกอฮอล์
ผู้คุมด่านก็ไม่อยู่
ผมงง
โหหล่นหมดเลยเก็บจนหล่นน่ะของเขิงหล่นหมด
สวัสดีพี่เชษฐ์สวัสดี
สวัสดีสมาชิกทุกท่านด้วยนะครับ งั้น ไปหมดแล้วจบไลฟ์ก่อนนะครับ ไม่มีอะไรแล้ว
โอ้โหสงสัยเราไปด่านนั้นไม่มันเห็นเราแน่เลย
แน่ใช่ ไปเลยรีบไปไป งั้นจบแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะไปต่อ
ไปด่านนั้นเดี๋ยวมัน